อาจเปิดตัว realme 8 Series ที่อินเดียช่วงเดือนมกราคมปีหน้า ก่อนหน้านี้ได้มีข้อมูลว่าทาง realme อาจจะเปิดตัวสมาร์ทโฟนตระกูล realme Narzo สามสิบ Series ที่เป็นสมาร์ทโฟนรุ่นต่อยอดของ Narzo ยี่สิบ Series ในเดือนมกราคมปีหน้าครับ ล่าสุดก็ได้มีข้อมูลใหม่ที่เปิดเผยโดย at Stop Listing แหล่งข่าวหลุดสมาร์ทโฟนชื่อดัง ได้บอกใบ้ว่าอาจจะเปิดตัว realme 8 Series ในช่วงเวลาเดียวกันนี้ด้วยครับ โดยทาง at Stop Listing หรือมากูชามา แหล่งข่าวหลุดสมาร์ทโฟนชื่อดัง ได้ทวิตข้อความผ่านบัญชี Twitter ส่วนตัว ระบุว่านอกจากสมาร์ทโฟนตระกูล Narzo สามสิบ Series แล้ว ยังมีสมาร์ทโฟนตระกูล realme 8 Series ซึ่งจะมีทั้ง realme แปด realme แปด Pro จะเปิดตัวเร็วๆนี้ที่อินเดียด้วยเหมือนกันครับ โดยคาดว่าจะเปิดตัวเร็วสุดในเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ แม้ว่า at Stop Listing จะกล่าวถึง realme แปด และ realme แปด Pro โดยเฉพาะ แต่ก็มีความเป็นไปได้ว่าผู้ผลิตสมาร์ทโฟนอาจเปิดตัวรุ่นราคาประหยัดอีกรุ่น นั่นก็คือ realme แปด ไอ ในอนาคตอันใกล้นี้ด้วยเช่นกันครับ ณ เวลานี้ครับคุณ realme เจ็ด Series มีทั้ง สี่ รุ่นครับ realme เจ็ด realme เจ็ด Pro realme เจ็ด ไอ และ realme เจ็ด ห้าจี ก็เพิ่งจะเปิดตัวเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานี้เองครับ ทางนี้ครับ นอกจาก realme 8 Series และ Narzo สามสิบ Series แล้ว realme ยังเตรียมพร้อมสำหรับการเปิดตัว realme เอ็กซ์ เจ็ด Pro ห้าจี เวอร์ชัน Global โดยมีการยืนยันแล้วว่าจะเปิดตัวที่บ้านเราในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมนี้ครับ นั่นหมายความว่าประเทศไทยจะเป็นประเทศแรกในโลกที่จะเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นนี้นอกเหนือจากประเทศจีนเลยทีเดียวครับ